หลังจากที่เราทำการลงทะเบียนเพื่อสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดร้านค้าออนไลน์กันนะคะ ซึ่งร้านค้าออนไลน์ก็คือเว็บไซต์สำหรับขายของนั่นเอง เบื้องต้นนะคะ เราจะเห็นคำว่าเปิดร้านค้าฟรีตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอกข้อมูลนะคะเบื้องต้นบริเวณด้านบนตรงนี้ค่ะ เขาจะบอกข้อมูลนะคะว่าในการเปิดร้านค้าเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 step ตอนนี้เราอยู่ใน step ที่ 1 นะคะ ซึ่งเป็น step ที่เราจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลของร้านค้านะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปประจำร้านค้าค่ะ ถ้าเรามีรูปประจำร้านค้าเราก็ใส่เข้าไป หรือเราอาจจะใส่เป็นโลโก้ของร้านก็ได้นะคะวิธีการเปลี่ยนรูปตรงนี้คลิกปุ่มเลือกรูปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการอัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะคะ ซึ่ง ขนาดของไฟล์รูปจะต้องไม่เกิน 2 เมกนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีรูปเอาไว้ค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้นะคะ ทีนี้ต่อมาชื่อร้านของคุณนะคะ สังเกตว่าตรงจุดไหนที่มีเครื่องหมายดอกจันกำกับนะคะ จุดนั้นห้ามเว้นว่างไว้ คุณจะต้องกรอกข้อมูลนะคะ อันนี้เราก็จำลองว่าชื่อร้านเราชื่อร้านว่า The D Shop นะคะ ส่วนของ URL นะคะจำเป็นต้องกรอกข้อมูลนะคะ เบื้องต้นนะคะเราก็จะทำการตั้ง URL ว่า The D Shop นะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวชื่อมันจะต้องต่อท้ายเป็นคำว่า The D Shop lnwshop.com นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกหมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ของร้านในที่นี้หมายความว่าสินค้าที่คุณจะขายในร้านนี้ค่ะ อยู่สินค้าประเภทนั้นเนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่อะไร อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ที่ทางเทพช้อปมีให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นกรณีเคสนี้เราจะทำเป็นเว็บไซต์ขายเสื้อผ้าของผู้ชายนะคะ เราก็เลือกหมวดหมู่นี้ไป ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของร้านค้าโดยย่อนะคะ ร้านของคุณนะคะ ขายอะไรบริการอะไรก็พิมพ์ลงไป ประมาณนี้นะคะเราก็เขียนคำบรรยายรายละเอียดของร้านค้าของเราโดยย่อนะคะ ทีนี้บริเวณตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรายละเอียดของร้านค้าเพิ่มเติมนะคะถ้าเรามีเบอร์มือถือเราก็กรอกลงไปซึ่งข้อมูลที่อยู่ฝั่งตรงนี้เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีเครื่องหมายดอกจันกำกับเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้บังคับนะคะ แต่เขาก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรากรอกข้อมูลเข้าไปอย่างครบถ้วนเนี่ยค่ะในเรื่องของเบอร์โทรอีเมลที่ตั้งของร้านนะคะมันจะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับร้านของเรามากขึ้นนะคะเบื้องต้นเนี่ยเราจะ ลองกรอกเบอร์โทรลงไป แล้วก็คลิกที่ปุ่มสีฟ้านะคะ หลังจากนั้นก็จะมา step ที่2นะคะส่วน step ที่2เนี่ยเขาจะให้คุณทำการเลือก template ซึ่ง template ก็คือ หน้าตาของเว็บไซต์นั่นเองนะคะเบื้องต้นเราจะเลือก template ตัวไหนรูปแบบไหนก็ได้อันนี้เขาก็จะมีรูปแบบให้เลือกนะคะด้านบนตรงนี้จะเป็นชื่อของ template แต่ละตัวนี่คือชื่อนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะปุ่มตัวเลือกจะอยู่ด้านล่างนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเลือก template ที่ชื่อว่า clean ตัวนี้นะเราก็คลิกถ้าเราจะเลือกแล้วเราก็คลิกปุ่มสีฟ้าด้านล่างเลือกรูปแบบนี้นะคะพอจบจากขั้นตอนที่2ที่เลือก template เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขั้นตอนที่3ณขั้นตอนที่3ตรงนี้นะคะเขาก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลต่างๆว่าสิ่งที่เรากรอกไปมันถูกต้องไหมนะคะข้อมูลด้านบนเขาก็จะบอกว่าเราทำการสมัครสมาชิกเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของร้านค้าของเราอีเมลแล้วก็ตัว URL นะคะตัวนี้เป็น URL ที่เราตั้งนะคะซึ่ง URL มันห้ามซ้ำกันถ้าเกิดว่า URL ที่เราตั้งมันซ้ำนะคะเทพช้อปเขาก็จะแจ้งเตือนว่ามันซ้ำก็จะให้เราทำการตั้ง URL ใหม่แต่เมื่อกี้เนี้ย URL ที่เราใช้เนี่ย thedshop.thepshop.com ตัวเนี้ยมันยังไม่มีใครตั้งยังไม่ซ้ำเขาก็เลยยอมให้เราตั้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ template ที่เราเลือกทีนี้เบื้องต้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะแนะนำว่า ให้คุณทำการอ่านเงื่อนไขก่อนนะคะเช่นเงื่อนไข กติกามารยาทหรือว่าสินค้าอะไรที่เทพช้อปเขาไม่อนุญาตให้เราเอามาขายนะคะคุณก็อ่านรายละเอียดดูก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราอ่านตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คลิกปุ่มสีเหลืองตรงนี้เลยนะคะเปิดร้านค้าออนไลน์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้คุณได้ทำการเปิดร้านค้าออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะเบื้องต้นก็จะมีระบบตัวช่วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องตะกร้าถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่นะคะเราอาจจะคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ว่าฉันเป็นมือใหม่ให้ พาฉันไปที่หน้าแนะนำการใช้งานก็ได้แต่เบื้องต้นนะคะเราจะคลิกคำว่าฉันใช้มานานแล้วไม่เป็นไรนะคะตัดตรงนี้ออกไปเลย ทีนี้ ตอนนี้เราก็จะได้เว็บไซต์สำหรับขายของเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเราจะได้ร้านค้าออนไลน์สำหรับขายของเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ง่ายๆ ง่ายไหมคะ แค่ 3 step คุณก็สามารถที่จะมีเว็บไซต์เอาไว้ใช้งานแล้วนะคะ ทีนี้เบื้องต้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทันทีที่คุณทำการเปิดร้านค้าออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้สิทธิ์เป็นริบบิ้นสีแดง ซึ่งริบบิ้นสีแดงตรงนี้เวลาที่ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของคุณเนี่ยค่ะ เขามองเห็นเป็นริบบิ้นสีแดง ซึ่งมันจะมีข้อความคำว่าไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ความหมายของมันก็คือลองเอาเมาส์ไปวางนะคะ ลองเอาเมาส์ไปวางที่ริบบิ้นสีแดง เขาจะบอกข้อมูลว่า ร้านนี้ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ซึ่งการยืนยันตัวตนก็คือหมายความว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะต้องทำการส่งไฟล์สำเนาบัตรประชาชนไปให้ทางเทพช้อปอะค่ะ เป็นการยืนยันตัวตน และเทพช้อปเขาก็จะเช็คข้อมูลนะคะ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนสีริบบิ้นให้นะ โดยที่ ใน สีของริบบิ้นจะมีหลายสี ก็คือจะแบ่งสิทธิ์ในการยืนยันตัวตนนะคะ ออกเป็นหลักๆ ออกเป็น 3 แบบ ก็คือเป็นการลงทะเบียนระดับ 1 ระดับ 2 แล้วก็ระดับ 3 นะคะ ทีนี้ตรงนี้ในส่วนของตัวริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากให้ลูกค้ามีความเชื่อใจในร้านค้าของเรา ลูกค้ากล้าที่จะซื้อของแล้วก็โอนตังมาให้เราอะค่ะ แนะนำว่าให้คุณทำการลงทะเบียนยืนยันตัวตน ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้นะคะ ในคลิปวิดีโออื่นๆนะ ทีนี้เบื้องต้นนะคะนะ ตอนนี้เราจะเห็นหน้าตาเว็บไซต์ของเราเป็นแบบนี้ เบื้องต้นก็จะมีข้อมูลตัวอย่าง เขาจะใส่ข้อมูลตัวอย่างมาให้คร่าวๆ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ มันจะมีปุ่มสีเหลืองกับปุ่มสีฟ้านะคะ ซึ่งปุ่มสีเหลืองนะคะ เป็นในส่วนของการตกแต่งร้านค้า ตกแต่งอะไรได้บ้าง ลองเอาเมาส์ไปวางตรงไอคอนหรือปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะคะ เขาก็บอกว่าในส่วนของตรงนี้เป็นในเรื่องของการตกแต่งร้านค้า คือคุณสามารถที่จะทำการปรับแก้ สีของพื้นหลัง ปรับแก้แบนเนอร์ต่างๆ ในส่วนของตัว template ตัวนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะปรับแก้มันได้ตามอิสระได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของหลังร้านนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของหลังร้านก็จะเป็นส่วนของ การเพิ่มรายการสินค้า การดูรายการสั่งซื้ออะไรพวกนี้นะคะ การเพิ่มบัญชีธนาคาร ต่างๆ พวกนี้นะคะ หลังร้าน ในส่วนของหลังร้านนะคะ เขาก็จะโชว์ข้อมูลในหน้าแรกเวลาที่เราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นภาพรวมของร้านค้า ตัวนี้เป็นรายได้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้มีลูกค้ามาสั่งซื้อสินค้าเลย ถ้าเรามีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ แล้วเราก็ทำการยืนยันการสั่งซื้อของลูกค้าเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ค่ะ มันจะทำการขึ้นเป็นรายได้ ตามยอดที่ลูกค้าเขาสั่งซื้อค่ะ สมมติลูกค้าซื้อเสื้อ1ตัว300 บาท ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นรายได้300 บาท ซึ่งตรงนี้มันจะเก็บเป็นข้อมูล นะคะ เราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยได้ทำการขายสินค้าของเราเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว เป็นยอดเท่าไหร่นะคะ ต่อมาตรงนี้เป็นหมวดหมู่ ก็เป็นหมวดหมู่ภายในร้านค้า ก็คือว่า ยกตัวอย่างเช่นในกรณีเราจะทำ เว็บไซต์สำหรับขายเสื้อของผู้ชายนะคะ เราก็อาจจะมีการสร้างเป็นหมวดหมู่สัก3หมวด เช่น หมวดเสื้อแขนสั้น หมวดเสื้อแขนยาวนะคะ หรืออาจจะเป็นหมวดเสื้อแจ็คเก็ตอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะสร้างเป็นหมวดหมู่ของสินค้าแต่ละประเภท ต่อมาตรงนี้เป็นจำนวน ของสินค้า เบื้องต้นจำนวนของสินค้ามันมี1ชิ้น อันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าเรายังไม่ได้ใส่เข้าไปทำไมถึงมี คือเขาใส่ข้อมูลตัวอย่างมาให้อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการสินค้าตอนนี้มีอยู่1รายการ ซึ่งเทพช้อปเขาทำให้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นรายการสั่งซื้อ เวลาที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อเข้ามาค่ะ คุณสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยว่ามีรายการสั่งซื้อเข้ามากี่รายการนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการแจ้งชำระเงิน เวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเขาจะต้องโอนตัง เวลาลูกค้าโอนตังให้กับเราอะค่ะ ลูกค้าจำเป็นที่จะต้องแจ้งชำระเงินเข้ามาด้วยนะคะ แม่ค้าจะได้ทราบว่ามีคนชำระเงินมาแล้ว แล้วแม่ค้าก็ไปเช็คเงินนะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของการส่งสินค้า เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้า แม่ค้าทำการส่งสินค้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มันก็จะเก็บเป็นจำนวนรายการ นะคะ ต่อมาข้อความ เวลาที่ลูกค้าเขาทำการส่งข้อความอะค่ะ มาถามแม่ค้าตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นจำนวนข้อความขึ้นมานะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมต่างๆ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของหลายๆคนจะกังวลใจว่าถ้ามีเว็บไซต์ขายของแล้วจะต้องเสียภาษีไหมนะคะ เขาบอกว่าเราจะไม่ต้องเสียภาษีถ้าเกิดว่าเรามีรายได้จากการขายของเนี่ย ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 900,000 บาทนะคะ เฉลี่ยแล้วก็ตกอยู่ที่ประมาณ 75,000 บาท ต่อเดือนนะคะ ถ้าไม่ถึง 900,000 บาท เราก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ อันนี้เทพช้อปเขาก็เข้าใจแหละว่าเวลาที่เราเปิดร้านค้าออนไลน์เปิดขายของแล้วเนี่ย เราหลายๆคนจะกังวลในเรื่องของการเสียภาษีนะคะ อันนี้เทพช้อปก็ทำข้อมูลมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าร้านนะคะ วิธีการกลับไปที่หน้าร้านหรือกลับไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ คลิกเข้าไปที่ชื่อร้านตรงนี้ค่ะ ในที่นี้จะเป็นคำว่า The D Shop คลิกกลับไปนะคะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพากลับมาที่ในส่วนของหน้าร้านนะคะ ซึ่งหน้าร้านตรงนี้ค่ะ เป็นในส่วนของเวลาที่ลูกค้าเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะคะ เขาก็จะมองเห็นข้อมูลในส่วนตรงนี้ แต่ในส่วนของหลังร้านลูกค้าไม่สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เฉพาะแม่ค้าเท่านั้นที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ลูกค้าจะเห็นเฉพาะในส่วนของหน้าร้านนะ ณ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีรายการสินค้าอยู่1รายการ อันนี้ เขาใส่ข้อมูลตัวอย่างมาให้นะคะ แต่เราสามารถมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันหรือว่าลบมันทิ้งก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวให้เราดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะคะ เบื้องต้นเขาก็จะมี main menu มาให้นะคะ ก็จะมีหน้าแรก วิธีการสั่งซื้อสินค้า การแจ้งชำระเงิน บทความเว็บบอร์ดเกี่ยวกับเราติดต่อเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองคลิกเข้าไปดูในเมนูวิธีการสั่งซื้อสินค้านะคะ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้ามาที่เมนูวิธีการสั่งซื้อสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ค่ะเทพช้อปเขาทำข้อมูลเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าลูกค้าของเราหลายๆท่านนะคะ อาจจะไม่คุ้นเคยกับการสั่งซื้อของผ่านทางเว็บไซต์นะคะ เทพช้อปเขาก็เลยทำเป็นข้อมูลมาให้ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะคลิกเข้ามาที่ในส่วนของหน้านี้ แล้วก็ทำการอ่านรายละเอียดได้เลยนะ ก็จะ แบ่งเป็น step step มีทั้งหมด6 step นะคะ แล้วก็มีวิธีการชำระเงินด้วยนะ ต่อมามาดูเมนูอันที่3นะคะ การแจ้งชำระเงินนะ เขาก็ทำเป็นฟอร์มสำเร็จรูปมาให้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ นี่ตรงนี้ เวลาที่ลูกค้าโอนตังให้กับเรานะคะ ลูกค้าก็จะต้องกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็คลิกที่เมนูแจ้งชำระเงิน เขาก็จะทำการกรอกข้อมูลที่ฟอร์มตรงนี้ เช่นวันที่ชำระเงินนะคะจำนวนเงินเวลาโอนเงินผ่านธนาคารอะไรประมาณนี้